การรีไฟแนนซ์กู้ซื้อบ้าน ธนาคารพิจารณาอะไรบ้าง ในการกู้ซื้อบ้านอะถ้าเรากู้ซื้อมาแล้ว ส่วนมากการรีไฟแนนซ์จะเกิดขึ้นหลังจาก สาม ปีหรือ ห้า ปีตามกำหนดระยะเวลาของธนาคารนั้นๆ ที่เรากู้ซื้อถูกไหมคะ ทีเนี้ยเรามาดูกันว่าธนาคารพิจารณาจากอะไรบ้าง หลักการการรีไฟแนนซ์นะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ดูจากผู้กู้อะค่ะว่ามีประวัติการผ่อนชำระดีไหม รายได้ การทำงานประวัติการทำงานแบบนี้ค่ะมีความมั่นคงไหมแล้วก็มีความสามารถผ่อนชำระได้ไหมว่าในวงเงินเนี้ยที่ลูกค้าจะรีไฟแนนซ์นะคะธนาคารจะพิจารณาเลยว่าทรัพย์ทรัพย์นี้ที่ลูกค้าจะมารีไฟแนนซ์นะคะมีมูลค่าเท่าไหร่แล้วผู้กู้ที่จะมารีไฟแนนซ์นะคะติดภาระผ่อนอะไรไหมถ้าติดภาระบัตรเครดิตที่มีเครดิตมากจนเกินไปมากกว่ารายได้ที่ผู้กู้อะมีอยู่หรือหารายได้มาได้แบบนี้ค่ะธนาคารก็อาจจะไม่พิจารณาให้รีไฟแนนซ์นะคะต้องดูด้วยว่ารายได้ของผู้กู้ที่จะรีไฟแนนซ์คนนี้ภาระผ่อนชำระเยอะไหมถ้ามีหนี้บัตรเครดิตที่มากเกินไปธนาคารอาจจะไม่อนุมัติสินเชื่อการรีไฟแนนซ์ให้นะคะเพราะว่าการรีไฟแนนซ์บางที อาจจะเป็นการปรับดอกเบี้ยที่อยู่ในธนาคารเดียวกันแต่ว่าธนาคารก็จะประเมินเหมือนกันว่าค่ะท่านเนี้ยมีการผ่อนชำระที่ตรงไหมมีประวัติดีไหมถึงจะให้ปรับดอกเบี้ยหรือรีไฟแนนซ์ได้แต่ว่าถ้าเป็นการรีไฟแนนซ์ที่ย้ายธนาคารเลยทางธนาคารใหม่อะค่ะก็จะพิจารณาทั้งการผ่อนชำระที่ตรงทั้งรายได้ความมั่นคงของอาชีพอะค่ะว่าลูกค้าคนนี้มีประวัติผ่อนชำระที่ดีไหมแล้วรายได้อะมีความสามารถในการผ่อนชำระได้ไหมตรงนี้ธนาคารจะพิจารณาเป็นพิเศษก่อนอนุมัติสินเชื่อนะคะขอให้ทุกคนที่จะรีไฟแนนซ์เตรียมความพร้อมให้ดีนะคะหรือว่าใครมีข้อสงสัยที่จะสอบถามเกี่ยวกับการสินเชื่อบ้านหรือการรีไฟแนนซ์ก็สามารถสอบถาม Coach June เข้ามาได้เลยค่ะ